แล้วไปกิน กินอะไรนะป๊า
เนี่ย อันนี้ปลาหมึกนี่พวกมึงกินแต่ของทะเลของแพง ต้อง
ก็ไม่ได้กินนานอ่ะป้าเนี้ยหอยอะไร
หอยนางรมไง
เออ พูดให้ฟัง
แล้ว มึงก็จ่าย ค่าปลาหอยนางรมให้ด้วย
ลืมเอาจาน
ไม่อิงเรียนอย่างเดียว จิ้ม โอ๊ยแป๊บนึงถ้วยอย่างด่วนถ้วยอย่างด่วน
เนี่ยกินของปลาดิอร่อย
ป๊าป๊าอยากมีซีน ติดจากติดกล้ององอิงเหรอ
ของปลาอร่อยอ่ะ เพราะว่าน้ำพริกเผาอ่ะมันจะมีความหวาน
เหรอ
อืม
เดี๋ยวชิม น้ำพริกหวาน
ทำไมไม่เทให้หมดเลยกินด้วย เนี่ยเท
ด้วยกลัวมาแค่สามตัวเนี่ย
เนี่ย
เออเอานั้นแหละ
แล้วกูยังไม่ได้กินเลยนะ
เออ
อืม
เนี่ย
หวาน
มันจะมีความหวาน แล้วเนี่ยถ้าเอานี้ผสมกันน่ะเอามาปุ๊บอ่ะเอานี้มาปุ๊บเอานี่หยอดหน่อยเอานี่หยอดหน่อย มันจะอร่อย แล้วกินกับผักนี้
โอ้ยกินกับน้ำพริกพ่อมึงหนุ่ม
หรือว่าจะกินกับน้ำพริกนี้
แมวแมวแมว
เผ็ด โคตรเผ็ดอ่ะ
ปลาหมึกก็จะกิน
หอยนางรมแบบแซ่บๆอร่อยอร่อย
แล้วทำไมไม่เอาตังค์แม่ไปซื้อ
อืม
ไม่มี
ไม่มีหาเลยอ่ะ แล้วทำไมต้องรอตังค์ป้า ค่าไฟก็แม่ง กูยังไม่เคยเห็นเลยมันถึง900เลย
ง
มา900
งงเหมือนกัน ป้าป้าเอาในให้โอ๋หน่อยดิ ผัก ผักชีอ่ะเออ เออนั่นแหละนี่เขาเรียกอะไร
อีตาลากิมา
หาหม้อ
เออผักหม้อ
เป็นไง
อันนี้หวานเกินอ่ะ
ก็เอานี่ใส่ด้วยไง
อืม
หมดแล้วตังกู
5 เต็ม 10 อันนี้5 เต็ม 10พอ
เออ
โรงเรียน หาตังค์มาลงเองโรงเรียนเองนะหมดแล้ว
เอา
ก็หมดแล้วไง
กินข้าวฟืนหน่อยดิ เนี่ยข้างล่างอ่ะ ได้ยัง
แล้วปลาหมึกจะไป
อีกากิมา
อะไร สุกอะไรมากนะโอ้
อ๋อเหรอขึ้นเลยเหรอ
เดี๋ยวมันแข็ง เออ
อันนั้นเอากรรไกรตัดให้หน่อย
อีกากิมา
เอาขึ้นเลยเหรอ
เอาขึ้นดิ ปลาหมึกเขาย่างกันก็แป๊บเดียวเนี่ย
โอ้ก็ว่าทำไมมันดูแบบแข็งแข็ง ต้องพี่ตัดให้หน่อย ตัดให้หน่อย
ที่คีบอะไปเอาที่คีบ มา
พี่คีบ
อยู่ที่นู่น
โอ้ต้องให้ลูกเอาให้อ่ะเดี๋ยว มันนี่เนี่ย
นั่นนี่มึงทำอะไรเนี่ย
ทอดปลาหมึกอ่ะ
โอ้พอละ
พอก่อนเนาะ
นั่นนะที่เหลือไปผัดกะเพราอะ
โอเค เอาแล้วมือให้ใส่ซอสทำไม
ก็ใส่ก็มันก็แบบผัดได้
บาย